เอาละครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง part ที่ 7 แล้วนะครับผมนั่นก็คือ quest ย่อยก่อนเริ่มปีก2ชั้นนะครับผมอย่างแรกเลยครับผมให้เราไปหา NPC ชื่อวินนะครับผมที่จะอยู่ตรงนี้นะเป็นร้านเหล้าครับผม นี่ครับผม NPC ตัวนี้นะครับผมคุยกับเขาครับ เลือกข้อ2ครับผมแล้วก็เลือกข้อ1แล้วสำรวจที่ช่อง เก็บของของเรานะครับผมว่ามี quest เหมือนผมหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ไปต่อเลยครับผมให้เราไปหา NPC บาบาร่านะครับผมจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมนี่อยู่แถวๆนี้ นี่ครับผมบาบาร่า คุยกับเขาครับผมเลือกข้อ1ข้อ1ครับผมแล้วก็ข้อ1แล้วตรวจสอบที่ช่องเก็บของของเราครับผม เราจะได้รับ quest บาบาร่ามานะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่3อย่างที่เป็นของ quest นะครับผมก็มัดแล้วก็ quest ตัวนี้นะครับผม quest อลิเตอร์นะครับผมแล้วก็ quest บาบาร่านะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับไปคุยกับ NPC ชื่อวินเหมือนเดิมครับผม NPC ตัวแรก ของ part ที่7นี้นะครับผม คุยกับเขาครับผมเลือกข้อ3แล้วตรวจสอบที่ ช่อง item ของเรานะครับผมตอนนี้มี quest เพิ่มขึ้นมาอีก1ใบนะครับผม แล้วให้เราไปคุยกับบาบาร่าอีกรอบครับผม เลือกข้อ1ครับแล้วให้เราตรวจสอบที่ช่องเก็บของนะครับผมตอนนี้ เรา มี quest อีก1 quest นะครับผมแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะว่าเพื่อนๆมีเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมก็จะมีมัดแล้วก็มี quest อลิเตอร์แล้วก็ quest บาบาร่านะครับผม มาเสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับวินครับผม NPC วินตัวเดิมนะ รู้สึกว่าจะคุยอยู่2ตัวนี้หรือเปล่า เลือกข้อ3ครับ เสร็จแล้วตรวจสอบใบ quest นะครับผมมันจะมี quest Find Rainbow Flower มานะครับผมอีก1 quest สรุปตอนนี้เรามีทั้งหมด3 quest นะครับผมแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราไปที่ warp ข้างล่างนะครับผมตอนเหนือของ North Point Bus นะครับผม แล้วให้เราเดินไปหาเอลนะครับผมพิกัดเนี่ยจะอยู่ตรงที่ G4 นะครับผมแถวๆนี้นะแถวๆนี้นะ ครับผมแถวๆ G4 นะครับผมก็เดินไปเลย นี่ครับผมมันจะมี NPC เอลตัวที่1ตัวนี้นะครับผมให้เราคุยกับ NPC เอลครับผม เมื่อคุยเสร็จแล้ว ตรวจสอบที่ช่อง ไอเทมของเรานะครับผมว่าเพื่อนมีเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมไอ แบบนี้นะครับผม แล้วก่อนหน้าที่เราจะแล้วก่อนที่เราจะไปเริ่ม quest กันต่อเนี่ยผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมจาก เว็บไซต์บล็อกของที่ผมดูข้อมูลอยู่ตอนนี้นะครับผมเขาแนะนำว่าให้เราทำยังไงก็ได้นะครับผมตายอยู่หน้าแถวๆนี้นะครับผมแล้วให้เราเนี่ย มีไอเทมหลุมศพนะครับผมนั่นก็คือไอเทมวิวนะครับผมเพราะว่าเราต้องเดินกลับไปกลับมาคุยกับเอลตัวนี้หลายรอบมากนะครับผมแต่เท่าที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า monster ตีผมไม่เข้าเลยแล้วผมก็ไม่น่าจะตายเลยนะครับผมถ้าสมมติผม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าผมจะ ตายไหมนะครับผม เดี๋ยวลองถอดชุดออกก่อนนะ ตอนนี้ก็ตายเรียบร้อย แล้วให้เรานะครับผมไปที่ซีวิตนะเดี๋ยวผมเอา ไอเทมวิวผมมาก่อนนะครับผม เมื่อเรามาที่ซีวิตนะครับผมให้เราไปคุยกับ NPC ชื่อวินนะครับผม NPC ตัวนี้ คุยกับเขานะครับ เรื่องข้อ4ครับ เสร็จแล้วให้เราไปคุยกับบาบาร่าครับผม แล้วให้ดูที่ตัวละคร ไม่ใช่ตัวละครสิ เขาเรียกว่าดูที่ไอเทมของเรานะครับผมว่ามี quest ตัวนี้หรือเปล่านะครับผม quest ตัวนี้นะ วินแอนด์บาบาร่านี่นะครับผม เสร็จแล้วให้เราไปคุยกับ NPC ชื่อวินเหมือนเดิมครับผม คุยกับเขาครับ เลือกข้อ3นะครับผม แล้วตรวจสอบที่ช่องไอเทมนะครับผม quest จะหายไปเหลือแค่ quest อลิเตอร์นะครับผม เสร็จแล้วให้เราเดินไปหาจิมมี่ที่อยู่เมืองซีวิตนี้นะครับผมจะอยู่ตรงรูปวัวตรงนี้นะครับผม อันนี้คืออะไรอะฟาร์มเหรอใช่ไหม นี่ครับผมจิมมี่คุยกับเขาครับ เลือกข้อ2ครับผมเลือกข้อ1แล้วก็เลือกข้อ1ครับผม ตรวจสอบที่ช่อง item นะครับผมจะมีใบ quest ขึ้นมาเป็นจิมมี่ present นะครับผม เสร็จแล้วให้เรา warp ไปที่อีลิมครับผม แล้วไปที่ training ครับ แล้วเข้า warp ตรงหลัง DN นี่นะครับ เลือกข้อ2นะครับผม เมื่อเรามาตรงนี้แล้วนะครับผมให้เรามาคุยกับ เมกัสนะครับผม แล้วตรวจสอบที่ช่อง item ของเราครับผมเราจะได้รับขนมปังมา1ชิ้นนะครับผมเป็น magic cookie นะครับ แล้วให้เรา warp ไปที่ซีวิตครับผม ให้เราไปหาจิมมี่นะครับผม จะอยู่ที่ฟาร์มข้างบนตรงนี้นะครับ เลือกข้อ5นะครับผม ขนมปังก็จะหายไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เรามาคุยกับ NPC ชื่อซิททีนนี่นะครับผม คุยกับเขาครับผมเลือกข้อ1ยาวๆเลย แล้วในช่องเก็บของของเราก็จะมีจดหมายซิททีน่าใช่ไหมครับผมซิททีน่ามา1ใบนะครับผม เสร็จแล้วให้เราไป warp ไปที่แซดครับผม warp มาที่แซดตรงนี้นะครับผมทางเข้า dungeon นะครับผม ให้เราเดินไปหา Green Hair Elf นะครับผมถ้าสมมติใครเคยเดิน quest 4คูก้ามาน่าจะจำได้นะครับผมถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปโดยที่ไม่ตัดไม่หลีเลยนะครับผม เจอทางแยกปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา เอาง่ายๆครับผมเดินชิดขวาไปเรื่อยๆครับผม พอมาถึงแยกตรงนี้นะครับผมให้เลี้ยวซ้ายเพราะว่าตรงนี้จะเป็นห้องเก็บเลเวลนะ แต่ monster ไม่ค่อยมีอะ ช่วงนี้ แล้วก็เดินชิดขวามาเรื่อยๆครับผมเดินชิดขวามาเรื่อยๆทางนู้นจะเป็นทางตันนะครับผม เราก็เดินมาทางนี้นะครับผม เจอใยแมงมุมตรงนี้เราก็เลี้ยวขวาครับ แล้วก็เจอก้อนหินเดินตรงไปเลยครับผม อย่าเลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็เดินตามทางมาครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็เดินตามทางเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็คุยกับ NPC Green Hair Elf นะครับผม เสร็จแล้วตรวจสอบที่ช่องเก็บของครับผมเราก็ จะมีจดหมายใหม่มานะครับผมและตอนนี้ก็คือไอเทม quest ของเราจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็มีจดหมายแล้วก็มีใบ quest อลิเตอร์นะครับผม เสร็จแล้วให้เรา warp ไปที่ซีวิตครับผมเพื่อที่เราจะไปคุยกับซิททีน่านะครับ นี่นะครับคุยเลยครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest ย่อย part ที่ 7 ของ quest ปีก2ชั้นแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็จะมีใบ quest อลิเตอร์มา1ใบแล้วก็มีไอเทม ตัวนี้นะครับผมที่เป็นเครื่องประดับอยู่1ชิ้นนะครับผมอย่าทิ้งนะครับผมย้ำนะครับว่าอย่าทิ้ง เดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปนะครับผม